โรงเรียนเทศบาลสาม วัดพุทธภูมิ มีพื้นที่ สอง ไร่ หนึ่ง งาน ในบริเวณวัดพุทธภูมิพระอารามหลวง เลขที่ตั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบสามทับหนึ่ง ถนนพิพิธภักดี ตำบลสะเตง อำเภอเมือง จังหวัดยะลา ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก โดยพระราชปัญญาเมธิ เจ้าอาวาสวัดพุทธภูมิ ร่วมกับประชาชน ซึ่งมีนายบุญชอบสาคริน เป็นหัวหน้าทำการรวบรวมเงินตามกำลังศรัทธาของประชาชน และเงินสมทบส่วนหนึ่งจากภาครัฐ และได้ก่อตั้งโรงเรียนขึ้น โดยใช้ชื่อว่า โรงเรียนวัดพุทธภูมิได้ทำการเปิดการเรียนการสอนครั้งแรก เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ในสังกัดการศึกษาประชาบาล กระทรวงศึกษาธิการ และต่อมาได้โอนมายังสังกัดเทศบาลเมืองยะลา เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก และได้ทำการเปลี่ยนชื่อโรงเรียน เป็นโรงเรียนเทศบาลสาม วัดพุทธภูมิ สังกัดกระทรวงมหาดไทย โรงเรียนเทศบาลสาม วัดพุทธภูมิ มีอาณาเขตทิศเหนือ ติดกับห้องสมุดประชาชน ทิศตะวันออก ติดกับวัดพุทธภูมิพระอารามหลวง ทิศตะวันตก ติดกับถนนพิพิธภักดี และทิศใต้ ติดกับโรงเรียนคณะราษฎรบำรุง โรงเรียนเทศบาลสาม วัดพุทธภูมิ มีอาคารเรียนทั้งหมด สี่ อาคาร ประกอบด้วย อาคารวิสาขา อาคารมัสซี อาคารพิมพา และอาคารประชาบดี ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัย ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ เชิดชูคุณธรรม เลิศล้ำวิชาการ สืบสานวัฒนธรรมไทย ร่วมใจน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่อยู่โรงเรียนวิถีพุทธ โดยการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ปรัชญาของโรงเรียนคือ พัฒนาการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพ โรงเรียนเทศบาลสาม มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบ คน นักเรียนระดับชั้นปฐมวัย หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คน และนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวน สามร้อยยี่สิบเอ็ด คน มีจำนวนครูทั้งหมด สามสิบแปด คน จำนวนนักการภารโรง สาม คน และมีห้องเรียนระดับชั้นปฐมวัย และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก รวมกัน ยี่สิบสี่ ห้อง และมีห้องเรียนสำหรับเด็กที่มีความต้องการพิเศษจำนวนหนึ่งห้อง โรงเรียนเทศบาล สาม มีอัตราส่วนระหว่างครูต่อจำนวนนักเรียน คือ ครูหนึ่งคนต่อจำนวนนักเรียน สิบสอง คน